อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะในหน่วยฝนจ๋าหลังจากที่เมื่อวานนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเกิดฝนใช่ไหมคะมีใครไปทดลองแล้วบ้างหรือยังคุณครูคิดว่าต้องมีเด็กๆอยากทดลองแล้วแน่เลยเด็กๆจะได้รู้ชัดเจนขึ้นนะคะว่าฝนเกิดจากอะไรอ่าถ้าใครว่างก็ชวนคุณพ่อคุณแม่ไปทดลองนะแต่ส่วนวันนี้คุณครูใจดีมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยล่ะเด็กๆอยากฟังไหมคะถ้าเด็กๆอยากฟังไปฟังนิทานกันเลย
กุ๋งกิ๋งเป็นหวัด เรื่องโดย มนฤดีทองกลอย ภาพโดย นพดล กำจรไพศาล เล่าโดย ภาพตะวันใบเจริญ กุ๋งกิ๋งน่ารักแสนซน ชอบเล่นน้ำฝนเย็นฉ่ำชื่นใจ ฝนตกสู้ซ่าสู้ซ่า กุ๋งกิ๋งยิ้มร่าเล่นฝนเย็นสบาย กุ๋งกิ๋งเล่นจนตัวเปียก แม่ตะโกนเรียกด้วยความตกใจ แม่ดุเข้าบ้านเดี๋ยวนี้ ซนจริงดูสิ ตากฝนได้ยังไง แม่ให้สระผมอาบน้ำ กุ๋งกิ๋งทำตามทันทีทันใด สระผมสะอาดจนทั่ว ฟอกสบู่ถูตัว อาบน้ำเย็นใจ รุ่งเช้าตื่นมาเป็นหวัด คัดจมูกฟึดฟัด มีน้ำมูกไหล ไอจามอ่อนเพลียปวดหัว ครั่นเนื้อครั่นตัว คล้ายจะเป็นไข้ แม่ช่วยเช็ดตัวให้ก่อน พ่อก็รอป้อนข้าวตุ๋นซุปไก่ กินข้าวหน่อยนะลูกจ๋า แล้วค่อยกินยาจะได้หายไวๆ แม่บอกที่หนูเป็นหวัด เพราะเจ้าไวรัสวายร้ายรู้ไหม ตากฝนจนตัวเปียกแฉะ เชื้อโรคเยอะแยะมีอยู่ทั่วไป ถ้าหากร่างกายอ่อนแอก็จะพ่ายแพ้ต่อเชื้อโรคร้าย ทำให้ครั่นเนื้อครั่นตัว เจ็บคอปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ ไวรัสอยู่ในอากาศ เราจึงต้องคาดหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันเชื้อโรคร้ายไม่ให้กระจายไปติดใครๆ หยุดพักรักษาตัวก่อน กินอาหารสุกร้อนช้อนกลางต้องใช้ ไปไหนใส่ผ้าปิดปาก ดื่มน้ำให้มาก หมั่นล้างมือไว้ ถ้าอาการไม่ดีขึ้นมา แม่จะรีบพาไปพบหมอเร็วไว ต้องคอยระวังให้ดี เพราะว่าบางทีอาจเป็นไข้หวัดใหญ่ กุ๋งกิ๋งกินยาและอาหาร พักผ่อนไม่นาน ไข้หวัดก็หาย กลับมาสดใสเริงร่า ไข้หวัดรักษาและป้องกันได้
เฮ้ กุ้งกิ่งเล่นตากฝนจนเป็นหวัด แถมยังปวดหัว เจ็บคอ แล้วก็มีน้ำมูกไหลด้วย แต่คุณพ่อคุณแม่ช่วยกันดูแลกุ้งกิ่งเป็นอย่างดีเลยค่ะ กุ้งกิ่งได้พักผ่อนเต็มที่ กินอาหารที่มีประโยชน์ กินยา ทำตามที่คุณหมอสั่ง และใช้หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันเชื้อโรคไม่ให้กระจายไปสู่ผู้อื่น ในที่สุดกุ้งกิ่งก็หายดีและกลับมาสดใสร่าเริงเหมือนเดิม เพื่อนๆอย่าไปตากฝนแบบกุ้งกิ่งกันนะ
เห็นไหมคะ คุณครูก็เลยติดหวัดไปกับกุ๋งกิ่งเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะ เวลาเป็นหวัดจะต้องใส่แมสให้เรียบร้อยนะ ไม่งั้นจะเอาหวัดไปติดคนอื่นได้นะคะ แต่ทางที่ดีเด็กๆจะต้องไม่ไปเล่นตากฝนหรือไปเล่นน้ำฝนนะ เพราะอาจจะทำให้เป็นหวัดไม่สบายเหมือนกุ๋งกิ่งได้นะคะ เอาละค่ะ ช่วงนี้คือช่วงฤดูฝน ฝนจะตกบ่อยๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องเตรียมอุปกรณ์สำหรับกันฝนนะ แล้วอุปกรณ์สำหรับกันฝนมีอะไรบ้าง เอาไปดูกันค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆควรจะรู้ในห้าสิ่งที่จะเป็นอุปกรณ์ในการกันฝนนะคะ มีอะไรบ้าง อ้าว มาดูกันเลย อันที่หนึ่งก็คือร่มนั่นเองค่ะ เด็กๆควรจะพกร่มไว้เป็นประจำนะคะ เพราะร่มสามารถกันได้ทั้งกันแดดและกันฝนค่ะ ต่อไปที่สองก็คือเสื้อกันฝนค่ะ เวลาไปโรงเรียนหรือจะไปไหนนะคะ เด็กๆพกไว้เลยเสื้อกันฝนนะคะ เพราะมันจะสามารถคลุมเด็กๆได้ทั้งตัวเลยปลอดภัยไม่ให้ตัวเองเปียกฝนแน่นอน ต่อไปก็คือรองเท้าบูทนะคะ เราจะใช้รองเท้าบูทในกรณีที่ฝนตกหนักแล้วก็มีน้ำท่วมขังนะคะ รองเท้าบูทจะทำให้เราเดินลุยฝนได้และไม่ทำให้น้ำเข้ารองเท้าเราหรือเท้าเรานะคะ และที่สำคัญป้องกันสัตว์มีพิษที่จะมากัดหรือต่อยเท้าเราด้วยนะคะ ต่อไปคือถุงพลาสติกค่ะ เราเอาไว้ในกรณีฉุกเฉิน เราไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย มีแค่ถุงพลาสติกนะคะ เวลาฝนตกเราก็สามารถเอาคลุมศีรษะได้ค่ะ แม้กระทั่งถุงดำนะคะ ถุงดำเราก็สามารถเอาคลุมตัว เอาคลุมอุปกรณ์การเรียนหรืออุปกรณ์ต่างๆที่เด็กๆนำมาไม่ให้มันเปียกฝนได้ค่ะ เห็นไหมคะ อุปกรณ์ในช่วงฤดูฝนเด็กๆจะต้องมีติดตัวไว้นะคะ อย่างอย่างน้อยก็หนึ่งอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นร่มเสื้อกันฝนหรือถุงอะไรก็ได้นะคะ เผื่อไว้ใช้ยามฉุกเฉิน ตอนฝนตกลงมาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็รู้จักวิธีการป้องกันไม่ให้ตัวเองเป็นหวัด และรู้จักอุปกรณ์ที่จะใช้ในช่วงฤดูฝนแล้ว เด็กๆอย่าลืมเตรียมตัวนะคะแล้วเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมเวลาจะไปไหนในช่วงฤดูฝนด้วยนะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ลาเด็กๆไปก่อนแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา ย